นี่คุณครูก็อยู่ที่สวนค่ะ กับบรรยากาศยามเช้าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ วันนี้ฝนตกโปรยปราย อากาศดีมากเลยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคำว่าปลายฝนต้นหนาวก็ได้นะคะ เพราะว่าฝนตกแล้วยังมีฟ้าร้องด้วยนะคะ ฟ้าร้องแล้วก็มีลมหนาวเข้ามา เพราะฉะนั้นมันน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ก็คือปลายฝนต้นหนาว ก็ตั้งคอนเทนต์ว่าตามล่าหาเห็ดค่ะ แต่ไม่ได้ แต่ได้เป็นมะเฟืองค่ะ มะเฟืองดกมากเลยกำลังออกลูก แต่มันเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ คุณครูทานไปแล้วบอกตรงๆว่าจี๊ดเลยค่ะ นี่ค่ะ ลองมาร่วมชมกันนะคะว่าลูกกับครูนั้นจะประสบผลสำเร็จไหม มาร่วมลุ้นกันนะคะ ว่าในสวนคุณครูเช้านี้จะเจออะไรบ้าง แต่เรามาตามล่าหาเห็ด ไม่แน่ใจรู้สึกว่าเดินมาครึ่งสวนแล้วนะคะ ก็ยังไม่ปรากฏเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องการ แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะคะ เราจะต้องเดินต่อไปค่ะ ลูกเขาก็มีอุปกรณ์มาด้วย เขาก็เลยถือโอกาสทำโน่นนั่นนี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้ที่มันเป็นวัชพืช เราก็ดูไปแล้วก็หาไปค่ะ ตอนนี้มาร่วมลุ้นกันเลยนะคะทราบว่าวันนี้เราจะโชคดีเจอเห็ดไหมนะ นี่ สวนของคุณครูค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ยังมืดอยู่เลย ตั้งแต่เช้าน้ำปริ่มบ่อเลย สวยมากเลยบรรยากาศเช้านี้ อันนี้เราได้กล้วยพันธุ์เตี้ยมานะคะ สิบหน่อ เราก็ปลูกไว้ตามแนวแนวบ่อเลย นี้เราก็มาอยู่ในโซนนี้แล้วนะคะ ด้านหลังของสวนค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะมีบ่อน้ำเล็กของเราอยู่นะคะ อันนี้ เอ่อ เราไม่ได้ปลูกอะไรตรงนี้ให้เขาขึ้นเองโดยธรรมชาติ แต่ว่ามันจะมีแนวหลังเนี่ยค่ะ ที่เราปลูก เอ่อ ไม้เศรษฐกิจเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ตอนนี้กำลังงามนะคะ นี่ ส่วนของครูตอนนี้จะเน้นเป็นไม้เศรษฐกิจนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม้ผลนั้นปลูกไม่ได้ผลค่ะ ได้แต่ดูใบ ปลูกไม้ดอกก็ไม่เจอดอก ปลูกไม้ผลก็ไม่เจอผล เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปลูกเกี่ยวกับไม้เศรษฐกิจนะคะ งามดีมากเลยเห็นไหมคะ นี่อยู่ในโซนของหลังสวนนะคะ เป็นไผ่สางนวล กิ่งของเขาค่อนข้างจะอ่อนนะคะ เนี่ยมีโน้มเยอะมากเลย ยังเสียดายลำอยู่ ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ให้มันแข็งแรงก่อน
เนี่ยเอาใหม่หมดเลยเนี่ย
อืม
สมัยก่อนนี่มันแตกๆเยอะจังวะใหม่
อืม เออ ไอ้นั้นน่ะบินดี เพื่อนๆ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูนะคะ ด้านหลังของคุณครู ต้นกล้วยค่ะ นี่
ไม้ออก
ออกผลแล้วค่ะ เพื่อนๆ นี่ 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 ออกผลแล้ว ก็แถวนี้ทั้งแถวเลยนะคะ ออกทั้งหมดสี่เครือ วันจันทร์ใช่ไหม
การตัดต้นนี้
อันนี้ได้แล้วเหรอ
ตัดต้นนี้ได้แล้วงมแล้ว
อืม อืม
อันนี้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
เพราะมันเริ่มโดนโดนกระรอกกินแล้วเนี่ย
อืม กระรอกมาแล้ว
แต่อันเนี้ยต้นเนี้ยออกหน่อเพิ่มแล้ว
กระรอกนี่
เดี๋ยวตัดต้นนี้อ่ะตัดต้นนี้
อืม
ก็จะเหลือต้นนี้เป็นต้นแม่
อืม
อันนี้เป็นต้นพี่เลี้ยง
อืม
อันนี้เอาไว้ก่อน นี่เอาไว้ไอ้นั่นก่อนให้เขาเป็นร่มเป็นเงาก่อน
อืม
เดี๋ยวต้นนี้เป็นต้นแม่เสร็จใช่ไหม
อืม
พอออกลูก ตัดต้นนี้
อืม อืม
เอาต้นนี้เป็นต้นแม่ต่อ
อืม
นี่ออกหน่อเนี่ย ออกหน่อ ออกหน่อเพิ่มออกกับต้นแม่
เยี่ยมเยี่ยม
ไปเลย
ต้นนี้ก็พร้อ ม
ถ้ามีฟอร์มตัดตัดแล้วก็ย่อยตัดให้มันย่อยสลายใต้ต้นแม่
ได้ผ่าแล้ว อืม
นี่แทงปลีมาอีกต้นนึงนี่
อืม อันนี้ปลีใหม่ อันนี้เป็นกอเก่านะที่ปลูกไว้นะ
เก่ากล้วยอะไรก็ไม่รู้กล้วยเนื้อเยื่อ
อันนี้เป็นกล้วยเนื้อเยื่อแต่อันนี้ก็กล้วยอะไรก็ไม่รู้ขอลูกศิษย์มา เนี่ย อันนี้จะได้ทาน
กล้วยไส้แดง
เหรอ
ไส้แดง
อืมอันนี้อันนี้ น่าจะแวนจันทร์น่ะตัดได้แล้วเพราะว่า
ยังไม่แดงเยอะ
เขาเรียกอะไรลูกเขาไม่มีเหลี่ยมแล้วไม่เป็นเหลี่ยมแล้ว
ช่อดอก นี่คือช่อดอก
อืม อืม
อันนี้ช่อดอกแล้วรอบๆก็คือตาตากิ่ง
อืม
ใช่ปะเห็นตากิ่งไหมรอบๆไอ้เนี่ยที่เป็นเป็นแหลมๆจิกแฉกแฉกแฉกเนี่ยคือช่อดอกเขา
อืม เห็นเห็น อืม
เดี๋ยวไอ้นั่นเดี๋ยวจะแทง
ทุกกิ่งเลยนี่
รอ อะไรจะแทงแล้ว
อืม
นี่มาโดนไม่รู้ว่าดำยอดดำหรือเป็นอะไรหรือเปล่าโดนฝนนี่
ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะในการพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศในสวนของคุณครูขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ